เฮ้ยทุกคน เกิดเรื่องแล้ว ไฟไหม้บ้าน ใจเย็นๆ อย่าเพิ่งแพนิค วันนี้ผมจะมาสอนวิธีหนีออกจากบ้านแบบเซียน รอดตายชัวร์ สมมุติว่าไฟไหม้ตอนกลางคืน ผมตื่นมาเพราะควันเต็มห้อง สิ่งแรกที่ต้องทำคือ คลานต่ำ ควันลอยขึ้นที่สูง อากาศข้างล่างจะหายใจสะดวกกว่า ช่วยด้วย ไฟไหม้ ต้องตะโกนบอกคนในบ้านให้รู้ตัวด้วยนะ ก่อนเปิดประตูให้เอามือแตะดูก่อน ถ้ามันร้อนแสดงว่ามีไฟอยู่ข้างนอก อย่าเปิด หาทางอื่น ถ้าหนีทางประตูไม่ได้ ให้มองหาหน้าต่าง ถ้าอยู่ชั้นบน อย่ากระโดดลงมา ลองมองหาผ้าปูที่นอน เอามาผูกกันให้เป็นเชือก แล้วค่อยๆ หย่อนตัวลงมา ถ้าออกมาได้แล้ว ห้ามกลับเข้าไปข้างในเด็ดขาด ถึงจะลืมมือถือหรือของสำคัญอะไรก็ตาม โทรแจ้งดับเพลิง 199 ทันที แล้วรอความช่วยเหลืออยู่ห่างๆ สรุปง่ายๆ คลานต่ำ เช็คประตู หาทางหนีอื่น อย่ากลับเข้าไป และโทรแจ้งดับเพลิง จำไว้ชีวิตสำคัญที่สุด กดติดตามไว้เลย เผื่อมีเหตุการณ์ฉุกเฉิน จะได้เอาตัวรอดได้